สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเรื่องราวต่อเนื่องจากชาวเขมรนะครับที่ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเราเคยถกเถียงกันกับชาวเขมรนะครับว่าตกลงสบายเนี่ยมันมาตอนไหนกับชาวเขมรแต่ไทยเรารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมาช่วงเนี่ยบุพเพสันนิวาสหนักๆเลยนะครับที่มีการดูละครไทยแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชุดไทยสวยงามก็เลย ดึงเอาชุดไทยนั้นมาเป็นชุดประจำชาติดั้งเดิมของทางกัมพูชาแต่ปรากฏว่ามีเพจดังๆนะครับสองเพจได้ทำการนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอให้ดูว่าวิวัฒนาการของชุดเขมรนั้นไม่เคยมีสบายมาก่อนเลยเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เรื่องนี้นะครับเพื่อนๆรู้พวกเราเองนั้นที่เป็นคนไทยรู้อยู่แล้วนะครับว่าชุดดั้งเดิมของเขมรนั้นไม่เคยมีสบายนะครับแต่ว่าผ้ากรอมาหรือผ้าขาวม้าของทางเขมรเนี่ยอาจจะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะโบราณแค่ไหนเราไม่รู้หรอกนะครับอาจจะสมัยตั้งแต่ตอนยุคเขาเป็นคนป่าหรือเปล่าก็อาจจะใช่แต่ว่าที่แน่ๆเรื่องของชุดสบายนั้นไม่เคยมีอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็ตามแต่จนกระทั่งนะครับมีเพจ ของอาเซียนนี่แหละครับสองเพจนะครับได้นำเสนอชุดนะครับที่ปรากฏอยู่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นวิวัฒนาการการอยู่ในแต่ละช่วงปีนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆจนถึงมีปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆด้วยซ้ำไปนะครับก็ยังมองเห็นอยู่ว่าชุดสบายนั้นไม่เคยมีอยู่จริงในประเทศเขมรหรือว่าชนชั้นเขมรใดๆเลยนะครับเรื่องนี้นะครับได้ถูกเปิดเผยโดยอาเซียนสกายไลน์ครับเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเพจที่มีความโด่งดังมากๆนะครับในเรื่องของการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆรอบด้านนะครับของชาวอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวใดๆก็ตามแล้วก็ทีมงานของอาเซียนสกายไลน์เองเนี่ยก็เป็นทีมงานที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับเพราะว่าทีมงานมาจากตัวแทนของประเทศต่างๆในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนสกายไลน์จึงเป็นเพจที่มีสังคมที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสิครับว่าเพจอาเซียนสกายไลน์มีคนติดตามอยู่เท่าไหร่ผมเชื่อว่าหลายคนคงติดตามอยู่นะเนี่ยครับมีคนที่กดถูกใจอยู่ สามจุดแปด แสนคนนะครับเกือบ สี่แสนคนแล้วก็ผู้ที่ติดตาม อยู่อีก หกจุดห้า แสนคนนะครับ ทีเนี้ยเรื่องนี้นะครับ ก็ถูกเปิดเผยโดยทางเพจนะครับ เป็นภาพวิดีโอที่มีวิวัฒนาการการแต่งชุดของชาวเขมรตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงเกือบปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งเป็นที่แจ่มแจ้งแล้วว่า เอ้ย เขมรเนี่ยไม่เคยมีคำว่าชุดสบายอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็ตามแต่ แล้วก็เขาได้ทำเป็นคลิปวิดีโอออกมานะครับ เขาบอกว่า beautiful traditional นะครับ costume and wedding dress นะครับ อันนี้เราไปดูกันแล้วกันนะครับว่าวิดีโอที่เขานำเสนอเกี่ยวกับ คอสตูม นะครับ ก็คือเสื้อผ้าสมัยโบราณของทางกัมพูชานั้น มีวิวัฒนาการมาเป็นอย่างไรบ้าง เขาทำได้ดีมากนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้รับชมครับ
Cambodia!
อ่า เป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมครับ จริงๆเขมรควรเห็นเพจนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่า คือคนเขมรที่อยู่ในเพจนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ โดยเฉพาะที่ด้อยสติปัญญา แล้วก็ชอบประมาณว่าเอาข้อมูลที่เป็นเท็จเนี่ยมาหลอกเขมรด้วยกันเองนะครับ แล้วก็หลอกชาวโลกด้วยเนี่ย จะไม่ค่อยอยู่กลุ่มแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยในเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมเลื่อนดูนะ ไปเจออีกเรื่องนึงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของชาวเขมรเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเขมรโบราณจริงๆ คือคือสมัยตั้งแต่ยังไม่ได้ก่อตั้งประเทศนะครับ นี่อีกอันนึงนะครับ เป็น traditional Cambodian Dance แล้วก็ Dress ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ from Chinese Record เขาอาจจะหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการแต่งกายในช่วงเวลานี้ก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆเนี่ยเขมรได้มีการแต่งกายในลักษณะนี้เพราะว่าเขาหยิบมาจากหลักฐานของจากชาวจีนที่มีการวาดหรือบันทึกเอาไว้เป็นหน้าประวัติศาสตร์ในตำราของทางจีนเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอนี้ครับสั้นๆเองครับ
ខ្ញុំថតហើយដាក់ខ្ញុំថតមានតានោះប្រឡោះនៅពីលើហ្នឹងនេះមិនប្រឡោះខ្ញុំមើលទៅឃើញនេះ
មានណាមែនទេ
ប្រឡោះឥឡូវទៅទៅចិត្តទៅទៅចិត្តទៅ
ទៅដល់វាបើកឈប់ដាក់ទៅមក
เอาล่ะเห็นไหมครับว่าชาวจีนเขายังมีการบันทึกเอาไว้เมื่อตอนศตวรรษที่สิบแปดนะครับว่า ชาวเขมรเองเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนคนป่าเราเราจะมักจะเรียกว่าเป็นคนป่าเพราะว่ามีการใส่ชุดแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขายังเป็นคนป่าอยู่เลยในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยศตวรรษที่สิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากการที่เขาปฏิเสธนะครับคือตัวเขมรเองเขาปฏิเสธว่าเขาอ่าไม่ได้เคยแต่งชุดแบบนี้นู่นนั่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยมีการบันทึกภาพเอาไว้แล้วก็ได้แกะมาจาก การแต่งกายโบราณของคนโบราณจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นคนนอกเมืองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเขายังมีการสืบทอดการละเล่นนะครับแบบนี้อยู่ก็คือไม่ใช่คนในเมืองหลวงนะครับเพราะฉะนั้นเขมรที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยเขาก็จะเข้าใจไปอีกแบบนึงซึ่งเขมรที่อยู่นอกเมืองหลวงก็คือเขมรชนบทเนี่ยเขาก็จะยังสืบสานวัฒนธรรมของเขาไว้แบบนี้ให้ชนรุ่นหลังได้ยังเห็นอยู่นะครับแต่ว่าคนที่เป็นเขมรในเมืองหรือเขมรเมืองหลวงเนี่ยก็จะไม่ค่อยสนใจหรือว่าไม่ค่อยยอมรับกับวิถีชีวิตแบบนี้ของตัวเขาเองนะครับพูดง่ายๆว่ารับไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังหลงเหลือให้เราได้เห็นอยู่บนโลกโซเชียลจนถึงปัจจุบันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเราก็สามารถงัดหลักฐานแบบนี้เนี่ยเมื่อเวลาที่เขาอ้างอะไรขึ้นมาเราก็มีหลักฐานแบบนี้ เผชิญหน้ากับพวกเขมรเมืองหลวงแบบนั้นได้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆได้มาภายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใดๆไม่ว่าจะเป็นบทความข้อความนะครับหรือว่าจะเป็นภาพข่าวภาพวิดีโอเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมาได้ผ่านทางเพจนะครับของทางช่อง Today Variety ได้เลยนะอาจจะส่งมาทางช่องแชทก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปโพสต์ไว้บนที่เพจของ Today Variety ก็ได้นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้หมดหน้าที่และหมดเวลาของผมลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ